ที่เป็นต้นเหตุของความแค้นให้มีการ สู้ต่อสู้ซึ่งกันและกันนะ AI ก็มีหัวใจว่างั้นเถอะ เหมือนที่หลายคนก็บอกว่าชอบมาล้อเลียนในสมัยก่อนว่า ยุงเยิงแมงทรงแมงสาบที่เราฆ่าก็มีครอบครัวที่บ้านนะเว้ย <laughs> อะไรประมาณนั้น นะ ครับ
Get on the horse!
โอ้โหแล้วก็ดูดิ ตองแต่งอย่างนี้เชียว
Lev, come on!
You know how to ride?
More or less. Hang on. Ha!
ดีแล้วผมตัดตรงนี้
Keep low.
ดูมันเป็นอีกซีนหนึ่งเลยอะ
Just keep pointing the way.
Up ahead!
Here we go. Get ready! Whoa! God damn it! Hold on tight!
Oh God! Haven.
Should we still go there?
I don't know. The boats are there.
Fuck it. Nothing is stopping us.
Nothing is stopping us.
Hang on!
Abby!
Oh, fuck!
Burn in hell, you infected!
Get away from us!
โอ้โห นัดเดียวไม่ตายด้วย
Hang on, we're going through! Shit! Which way to the docks?
Up and over the hill. Abby, later! Oh God!
Whoa! What?
The horse!
Okay, we have to keep moving.
Right there! The docks!
เริ่มต้นมาอย่างอลังการเลย
Okay, we gotta get out of here.
อ อกมาจากที่นี่
Abby, this way. Come on.
Don't leave any of these freaks
โอ้โห ถ้าเราแสดงตัวเมื่อไหร่เราก็โดนลุมยำแน่นอนครับผม
Kill them all!
โอ้โหฆ่ากันไปทีละคนสองคน โอ้โหเข้าไปบูแล้วเข้าไปบูกันแล้ว โอ้โหสับกัน
Freaks down!
กำลังรอดูอยู่ว่ามันจะนิ่งเมื่อไหร่ครับผมกูจะฆ่ากันตายหมดเมื่อไหร่เนี่ย ต้องสู้แล้วล่ะมันเริ่มนิ่งๆแล้ว ฆ่ากันไม่ตายกันสักทีไอ้นี่ไม่มีลำกล้องว่ะเฮ้ย
Bring them down!
อ้าวไม่โดน ไอ้หนูใจะเย็นไอ้หนูไอ้หนูจะพึ่งไอ้หนูจะพึ่งโอ้จิ๊กจิ๊กยักยักไอ้หนู นั่นไงหันมาเลย อะไรบนรถ โอ้โหขว้างโมโลทอฟ เอาโดนโมโลทอฟอีกแล้ว แต่ไม่โดนเต็มๆครับ มันเรียกว่าเป็น3ฝ่ายนะตอนนี้ ลูกซองเต็ม ลูกซองไฟ มันต้องมีอีก เฮ้ยมันสับกันมันสับกันเฮ้ย โอ้โห
Your life ends here, Wolf!
โอ้โห
Get to the docks! Don't let anyone escape!
Hold the line! The docks are just over this hill!
มันอยู่แถวๆเนี้ย
You're fucking dead, Abby!
โอ้โห
Cut them off!
โอ้
Done!
ย มาได้ไงมาได้ไง มาได้ไง
Come on, Abby!
Come on นี่แสดงว่าหมดแล้วเดี๋ยวเราเช็คอาวุธแป๊บ โอ้โหมีดเหลือเยอะเพราะเราอัปเกรดสายมีดมา สบาย เขาเรียกว่ามีดถึกขึ้นน่ะ
Can't get through! Up here!
เกิดอะไรเกิดขึ้น
Go. We gotta get out of here fast! Come on. Come on.
The supports aren't going to hold!
I know!
The fire's spreading!
I know!
โอ้จอยสันจอยสันจอยสัน โอ้ เอาวะ ไป
Abby!
I'm fine! Get down here! Lev!
Abby!
I'm okay!
Come on!
You were stupid to come back!
Fuck you!
You're a damn disgrace! Damn you!
เอ้ย เอานึกว่าเป็น cutscene ไม่ใช่เหรอโดนทุบเละเลย นึกว่าเป็น cutscene นะเมื่อกี้ที่โดนจับโยนอ่ะ เอ้ย เออ โอ้ยเอ้ยอีกแล้วเอ้ย อ๋อกดหลบต้องกดหลบต้องกดหลบ แบบยากมันไม่มีบอกแล้วต้อง เดาเอาเอง เอ้ย
God damn it.
Are you okay?
Yeah.
หมดแล้วกระเป๋าของที่อัพมาไปหมดแล้ว
Let's find a boat.
ต้องพึ่งธนูไอ้หนูแล้ว เอา
Abby!
ทะเลแดงฉาน
Got one! Push! Get in! Okay.
Here. Lev. Let's get out of the rain. Yeah.
เดี๋ยว แต่ที่แน่คือตอนเนี้ย ไม่มีอะไรเหลือแล้วครับผม อาวุธยุทโธปกรณ์กระโปรงกระเป๋า มาตัวเปล่าเลย แม้กระทั่งไฟฉายก็ไม่มีแล้วเปิดไม่ได้แล้วเนี่ย
The hell? Is that...
นี่ไงมาถึงเวลาปัจจุบันแล้วท่านผู้ชม ไอหมาน้อยจำได้ไหม
Stay behind me.
ถึงว่าสิมันให้เอาอาวุธยุทโธปกรณ์ ทิ้งไว้ที่ฉากที่แล้ว ไหนบอก stay here ไงแล้วก็ตามมาทำไม ก็บอกอยู่ว่า stay here
Be careful.
เลือดนองเชียว
Abby. What do we do when we find
นี่ ไง
Just figure out how to get in first.
เอาละครับผม นี่แหละคือสิ่งที่ทุกคนรอคอย ว่าเมื่อไหร่เนาะมันจะกลับมาถึงจุดที่มันเปลี่ยน ฉากเปลี่ยนเหตุการณ์เปลี่ยนไปเล่นแอบบี้นะครับ แล้วมันก็คือตรงนี้ เพราะงั้น เราก็ต้อง ตัดคลิปอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม